ทั้งสองคันจะเป็นรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเลยนะคะ CivicFE EL Plus สีขาวแพลทินัมมุก ราคารถ 119,900 บาท ทั้งสองคันติดฟิล์มเซรามิก 3M PV Nano บานหน้า 60 เหมือนกันเลยนะคะ แต่ด้านข้างจะเป็น 60 กับ 80% นะคะ เรามาชมความแตกต่างกันค่ะ คันนี้ด้านข้างทั้ง 4 บานนะคะ 60% ด้านหลัง 60% ค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะเห็นข้างในลางๆอยู่ค่ะ แต่อีกคันนะคะจะมองข้างในไม่เห็นเลยค่ะ เพราะว่าด้านข้างทั้ง 4 บานนะคะ ติด 80% แล้วก็ด้านหลัง 80% ค่ะ ภายนอกมืดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาชมภายในนะคะว่าจะมืดขนาดไหนค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าติดกระจกมองข้างสีดำนะคะ เพิ่มเติมค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งของเราเลยค่ะ เป็นสีดำเหมือนกับรุ่น RS เลย อันนี้ลายล้อแม็กนะคะ ของที่มากับรถค่ะ ถ้ากระจกมองข้างที่มาจากรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนรุ่น RS ได้นะคะ แจ้งแอนได้เลยค่ะ มาชมภายในกันค่ะ คันนี้นะคะบานหน้า 60% ส่วนรอบคัน 80 ค่ะ ด้านข้างทั้ง 4 บาน 80% ด้านหลังก็ 80% ค่ะ แต่ข้างในสว่างมากๆเลยนะคะ ไม่เหมือนข้างนอกเลยค่ะ ขออนุญาตยืมรถของน้องเกดมารีวิวนะคะ น้องเกดบอกว่าพี่แอนหนูขอฟิล์มมืดๆเลยค่ะ ก็คือบานหน้า 60 รอบคัน 80 แบบนี้เลยค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง 60% รอบคันเลยค่ะ ขออนุญาตยืมรถของน้องเจี๊ยบมารีวิวนะคะ บานหน้า 60% ค่ะ แล้วก็น้องเจี๊ยบบอกว่าพี่แอนหนูขอด้านข้าง 60% พอนี่ จัดสว่างมากๆ เหมือนยังไม่ได้ติดฟิล์มเลยค่ะ เพราะว่าเป็นฟิล์มพิเศษของเราเลย จะอยู่ในรายการของแถมเลยนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิก 3M PV Nano ค่ะ เดี๋ยวคันต่อไปมีตกแต่งอะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ เดี๋ยวแอนแจ้งนะคะ เพราะว่าจะมีแต่งจัดเต็มอีกคันนึงนะคะ ของรถลูกค้าน้องน้ำหวานนั่นเองค่ะ บอกว่าขอแต่งทุกอย่างที่พี่แอนมีเลยที่แต่งแล้วสวยค่ะ เดี๋ยวพาชมภายในอีกรอบนึงนะคะสำหรับรุ่น EL Plus ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะ เป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะคะ มีถุงลมรอบคันเช่นกันค่ะ ส่วนระบบความปลอดภัย Honda Sensing นะคะ Honda จัดเต็มมากๆค่ะรุ่นนี้นะคะสำหรับ Civic ค่ะ จัดเต็มมาให้ทุกเกรดเลยตั้งแต่รุ่น EL EL Plus แล้วก็ RS ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอนขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ มีส่วนไหนที่อยากดูเป็นพิเศษ พิมพ์ข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ตรงช่องความคิดเห็นค่ะ เดี๋ยวแอนมาจัดเต็มให้ค่ะ สนใจรถรบกวนทักเข้าไปในเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย